ตอนนี้คนแรมทาง อยู่บนถนนมิตรภาพครับจากอุดรธานีมุ่งหน้าไปจังหวัดหนองคาย วันนี้คนแรมทางจะพาท่านผู้ชมไปเลาะ เลียบริมโขง ก่อนถึงตัวเมืองหนองคายนะครับเราจะมาถึงที่ เทศบาลตำบลหนองสองห้องนะครับเราจะ เลี้ยวซ้ายที่นี่นะครับมุ่งตรงไปยังอำเภอท่าบ่อเพื่อเลียบริมโขง ครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเลี้ยวเข้าไปไม่ไกลครับก็จะเป็นสถานที่แรกที่เราจะพา ท่านผู้ชมแวะ นะครับ ตรงนี้นะครับเรามาถึงตรงนี้ก็คือหนองสองห้องครับเราจะเลี้ยวซ้าย เพื่อไปยังอำเภอท่าบ่อ จะเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทาง เลียบริมโขงของเรา ในวันนี้นะครับ เราเลี้ยวจากถนนมิตรภาพครับเลี้ยวซ้าย สถานที่แรกที่คนแรมทางจะพาท่านผู้ชมแวะชมนะครับ เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย นะครับ นั่นก็คือวัดพระธาตุบังพวนนะครับ วัดพระธาตุบังพวน อยู่ห่างจากทางแยก ถนนมิตรภาพเข้ามาแค่10 กิโลเมตรเองนะครับไม่ได้ไกล สถานที่นี้เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นมายุคเดียวกันกับพระธาตุพนม นะครับสร้างหลังจากที่สร้างพระธาตุพนมเสร็จแล้วนะครับโดยพระอรหันต์ที่ได้ไปสร้างพระธาตุพนมได้มาสร้างที่นี่นะครับ เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอีกแห่งหนึ่งของพระพุทธเจ้า ท่านผู้ชมครับ นี่คือพระธาตุบังพวน สถานที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง 29 องค์ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุบริเวณหัวเหน่า หรือบริเวณตั้งแต่ท้องน้อย จนถึงอวัยวะสืบพันธุ์นะครับถึง 29 องค์ นะครับ เป็นพระธาตุที่สร้างเก่าแก่มา ยุคหลังจากที่สร้างพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมแล้วเสร็จ พระอรหันต์ทั้งหลาย ได้ไปอัญเชิญเอาพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดีย มาประดิษฐานไว้ ที่พระบรมธาตุแห่งนี้ ซึ่งในวัดพระธาตุบังพวนนี้ นอกจากจะมีพระธาตุนี้แล้วนะครับ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จำลองมาจากประเทศอินเดีย เป็นสถานที่ที่สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดำเนินไปภายหลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วนะครับ ถึง 7 แห่งด้วยกัน มาจำลองไว้ในที่เดียวกัน เรียกว่าสัตตมหาสถาน ซึ่งเป็นที่เดียวในโลกที่มีการจำลองสถานที่หลังตรัสรู้ของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาไว้ในที่เดียวกันครับ นี่คือวัดพระธาตุบังพวน เป็นวัดราชนะครับ เป็นวัดราชคือราษฎรเป็นผู้สร้างขึ้นหรือปฏิสังขรณ์และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา แต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดหลวง วัดพระธาตุบังพวน พระธาตุบังพวนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่คนที่เคารพศรัทธาจะมากราบขอพรที่นี่ เพราะว่าเมื่อขอสิ่งใดแล้ว มักจะสมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดในทุกๆเรื่อง บางคนมาขอความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บางคนมาขอลูกขอบุตรขอมีบุตรนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับสำหรับท่านที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า บริเวณนี้คือสถานที่เสี่ยงทายที่สามารถทำนายสิ่งที่ท่านได้อธิษฐานจิต ได้อย่างแม่นยำ ตามความศรัทธาของแต่ละบุคคล ท่านที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า ก็จะได้รับคำตอบจากผลของคำอธิษฐานนั้นอย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ ทำให้พระธาตุบังพวนเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน สถานที่ต่อไปที่ผมจะพาท่านผู้ชมแวะนะครับ คือวัดศรีชมพูองค์ตื้อครับเมื่อเราขับรถเลยอำเภอท่าบ่อมาประมาณกิโลเมตรเศษๆครับ เราก็จะถึงวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ 300 เมตรนะครับ วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ครับสร้างมาหลายร้อยปีครับหลายร้อยปี เป็นพระพุทธรูปที่เป็นที่เคารพของคนสองฝั่งโขงครับ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่สร้างขึ้นด้วยศรัทธาของประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนบริเวณนี้นะครับ ที่ได้บริจาคทองเหลืองทองแดง ช่วยกันสร้างหล่อพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นด้วยจิตศรัทธาแรงกล้า ใช้ทองทั้งหมดในการหล่อคือ1ตื้อตามมาตรของคนอีสานโบราณนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ฝั่งตรงข้ามของอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ก็คือนครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของประเทศลาว อยู่ไม่ไกลนะครับ แค่ลำน้ำโขงกั้น ทางพี่น้องสองฝั่งก็จะมีเรือข้ามฟากไปมาหาสู่กันนะครับ ข้าวเปียกเส้นนะครับ อาหารพื้นเมืองของอำเภอศรีเชียงใหม่ สถานที่ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ทางคนแรมทางจะพาท่านผู้ชมแวะครับก็คือวัดอรัญบรรพตนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ขับรถเลยอำเภอศรีเชียงใหม่ตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข211มาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถนนเส้นเดียวกันนะครับถนนเลียบ ริมโขงมาด้วยกันนะครับ เลยอำเภอศรีเชียงใหม่มาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นวัดอรัญบรรพตนะครับ ซึ่งเป็นวัดของหลวงปู่เหรียญนะครับ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับ ซึ่งขณะนี้ท่านละสังขารแล้วนะครับ แต่เราเข้าไปกราบขอพรท่านนะครับ ที่ เจดีย์อัฐบริขารของท่านนะครับ ออกจากวัดอารัญบรรพตมาเล็กน้อยนะครับ เราก็จะมาถึงบ้านไทยเจริญนะครับ เรายังอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 211 นะครับ จากหนองคายมุ่งหน้าไปยังอำเภอสังคมนะครับ เราผ่านอำเภอศรีเชียงใหม่มา ก็มากราบหลวงปู่เหรียญที่วัดอรัญบรรพตนะครับ เลยหลวงปู่เหรียญมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะถึงบ้านไทยเจริญนะครับ ลงซ้ายมือนะครับ เป็นวัดดอนขนุนฝั่งขวามือก็จะเป็นขายโอท็อปนะครับ ขายของโอท็อปเช่นนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปยังวัดหินหมากเป้งนะครับ ที่อยู่ข้างๆที่ขายโอท็อปนี้นะครับ วัดหินหมากเป้งนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดที่อยู่ติดริมโขง เป็นวัดของหลวงปู่เทศ เทศรังสีนะครับ พระอริยสงฆ์ผู้มีปฏิปทาศิษย์หลวงปู่มั่น นี่คือเจดีย์หลวงปู่เทศ เทศรังสี วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ คือเป็นหมู่บ้านชาวลาวนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับของเมืองลาวนะครับ